สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องบุญเติมหลอยสี้ แชลแนล <laughs> วันนี้ผมไม่ได้มากินแบบอาหารแบบว่ากินข้าวหรือว่ากินกับข้าวไม่ วันนี้น้ำกะทิแตงไทยครับ สูตรจากเจนุช เจนุชนี่เป็นไอ้กระเทียมนี่ผมก็น่าจะรู้กันอยู่นะ ไม่ต้องบอกหรอกมั้ง เอาเลย อย่างแรก ซดน้ำมันไม่ใช่หรอกอย่างเงี้ย นี่ต้องอย่างนี้เลย ชื่นใจ อร่อยอ่ะ นี่ก็ตักตอน หวานมันกำลังดี กลมกล่อมเลยครับ เนี่ยถึงถามตะเยี่ยมว่าใครทำอร่อยมากเลย ซุปสไนหนาดเนี่ย
ไอ้ให้หน่อย
อร่อยจริง เชื่อไหมหมด มันยังไงก็หมด เดี๋ยวจะมีเสียงรบกวนนะครับนี่มันอยู่ใกล้ถนน อยู่ใกล้ถนนแล้วก็ อยู่ใกล้บ้านลุงลุงกำลังซ่อมโต๊ะอยู่มั้งเนี่ย เนาะ นี่แรงดีตีดังมากเลย อร่อยจริง ยังไงก็หมดเนี้ยยังไงก็หมดไม่ต้องห่วง เนี่ยแหละเขาบอกตาสดมันไม่ค่อยคือ ตรงนี้ แซ่บ ของหวานของหวานครับ สูตรนี้ผมไม่รู้นะครับว่าทำใส่อะไรบ้างแต่อร่อยมากเลย เดี๋ยววันหน้าครั้งหน้านี้ต้องถามแล้ว ถามว่าทำยังไงนะผมลองทำเองบ้าง ว่าจะอร่อยเหมือนเจนุชทำไหม ที่หัวโล้นเนี่ยไม่ใช่แอปไม่ใช่แอปพลิเคชันทำให้หัวล้านนะครับเนี่ย อันนี้หัวโล้นจริง <laughs> อร่อยมาก ฝาก กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับโอ้โหฝากไว้ก่อนเลย เหงาเลยกินคนเดียว เหงาเหงา เนี่ยที่เหงาบอกเดี๋ยวก็ต้องมีคนถามว่าชิดาไปไหนแล้ว ชิดาไปกรุงเทพ เห็นว่าเขาบอกจะไปทำแบรนด์ครีมเขาอยู่ แต่ยังไม่รู้ชื่อแบรนด์อะไรนะ อืม อือหือ ชื่นใจ อร่อย น่าจะคนมีผมเนาะ <laughs> แซ่บ ทำเล่นไปหมด ไงก็หมด เดี๋ยวยืมคำเตรียมหน่อยสุดสนายหนาดหน่อย อร่อย แซ่บอีหลี ไม่อีหลีจริงๆอีหลีมาก ต้องหมดอยู่แล้วงั้นก็หมดเนาะ หรือเปล่าเริ่มไม่แน่ใจแล้ว ได้ โอ้ย หลอดเนี่ยไว้ดูนะตอนนี้ต้องเขี่ยช่วยนะ ตายแล้ว ถ้าเสียงรบกวนขอโทษขออภัยนะครับ เห็นว่าวันนี้ถ่ายหน้าบ้าน วันนี้จะเข้าปากได้ร้อนหัว <laughs> อันนี้เรื่องจริง แล้วหัวไม่มีหมวกด้วย เอ้ยไปไหน บักควยเสียก <laughs> ไปเตะบอลบ่ เออ โอ้ย นี่อ่ะ ไปมือเลยฮะ ไม่ทันใจวัยรุ่นเลย โอ้ยโอ้ยขอโทษครับโอ้โหดังเอ้าเลย ตายแล้วมันเป็นนิสัยหรือสันดานก็ไม่รู้นะครับเนี่ย <laughs> เฮ้ มือเลย แซ่บ แซ่บแซ่บเนี่ยอยู่ที่มือผมแล้วตอนนี้ วิชามาน หมดนี่ไงก็หมด อิ่ม หมดครับหมดจดเลยตอนนี้ โอ้ยขอโทษครับ เกลี้ยงครับฝีมือแม่นุช เอาละครับไม่ไหวครับตอนนี้ก็ กราบลาพี่น้องดีกว่า ถ้าเราใครชอบคลิปนี้ก็ กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ก็ คำพูดใดวาจาใดการกระทำใดที่ไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยครับสำหรับวันนี้บุญเติมก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย ไอ้ยะ